ช่วงนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ตอนนี้กำลัง พาเด็กๆกันมาปลูกหญ้า ตรงแปลงที่ปั่นไว้เมื่อวานเนี่ย กำลังขับมากระเบ้นเลยนะครับ ส่งยิ้มหน่อย ทำงานต่อไป เมฆฝนกำลังมาอีกยาวเลยนู่นนะ แต่แสงแดดทางด้านทิศตะวันตกก็ยังส่องเป็นแสงสีทองเห็นมีลุงกินน้ำอยู่ไกลๆลิบๆยังไงวันนี้ก็เอาให้หมดเท่าที่เราถอนมานั่นแหละในกองที่นั่นนะข้างหน้าพี่สอนนะ ก็คงจะได้สักแถว นะพอมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ลุงกินน้ำสีสวยเลย มังกรเห็นไหมนู่นนะ สีสวยเลยเพราะว่าแดดมันยังไม่ตกตะวันมันจะไม่ตกแดดยังไม่หาย แต่ทางด้านทิศตะวันออกดันมีลมมาแปลกๆทิศ สงสัยเฉพาะนี่นะมั้งมังกรกับพี่สอนปลูกหญ้า เทวดาก็เลยรดน้ำช่วยกลัวไม่เหี่ยว เต็มที่ลุย ส่วนโคนต้นไม้พื้นที่เหล่านี้ก็คือให้ปุ๋ยไว้แล้วช่วงหนึ่ง ก็ได้เอาเศษฟางหลังจากรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จคลุมขึ้นมาได้บางส่วนเพราะบางส่วนมันก็เหยียบใส่กับเลน ดึงไม่ไหวก็เอาเท่าที่ทำได้ไปก่อน ระหว่างนี้ก็จัดการงานอย่างอื่นไป ดูปั่นเมื่อวานเนี่ยไอเศษหญ้าหวาย ที่อยู่ในน้ำผมมาลงไปปั่น ได้ปลาตัวขนาดโลกว่า2ตัว ไม่รู้มีตายหรือเปล่าไม่รู้เพราะเอารถไถถอยหลังลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียด เพราะมันมีพวกหญ้าหวายนาที่มันลงไปในน้ำก็เลยกะปั่น สังเกตว่าวานปลาที่ได้เป็นปลาที่ปลาไข่ซะด้วยมันสงสัยมันจะเข้ามาวางไข่ วางผิดฤดูกาล ธรรมชาติมันรู้ว่าฝนจะมา อันนี้ปลูกกันเมื่อวานนี้กับมังกร เหี่ยวแห้งวันนี้เทวดาก็เลยโปรยมาให้หน่อยๆ ก็ได้งานเล็กๆน้อยๆไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ต้องกลับเข้ากรุงเทพแล้วมีธุระงานต่อ อันนี้ก็ถือว่ากิจกรรมงานล่าสุดที่เราจะทำทิ้งไว้สุดท้ายของช่วงเดือนนี้ เราจะกลับมาอีกทีคงประมาณกลางเดือนหน้า แต่ว่าแปลงไอ้ที่ปั่นไว้ไม่รู้ว่ากลางเดือนหน้ากลับมาสภาพจะเป็นยังไง ก็เลยเร่งมือปลูกเอาที่ปลูกได้ อันนี้เน้นปลูกทีหน่อยเพราะว่าลด ปัญหาของหญ้าอื่นที่จะเป็นวัชพืชขึ้นมา ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากจัดการอีก เนี่ยกอเง่าอย่างนี้นะมันยังใช้ปลูกได้นะครับท่าน ที่เป็นอะไรเขียวๆเนี่ย แถวนี้หมดแล้วงั้นเริ่มแถวใหม่ งั้นลงมือท่าน รอไม่ได้มันแสงตะวันนู่นน่ะ แสงตะวันสาดส่องสีทอง พี่สอนกับมังกรกำลังยืนบิดขี้เกียจอยู่นะครับท่าน